ขณะที่สถานการณ์วิกฤตน้ำเหนือที่จะส่งผลกระทบต่อภาคกลางนั้นก็ได้ส่งผลให้ปริมาณน้ำในเขื่อนพระราม 6 นั้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใต้เขื่อนนั้นต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องและเตรียมพร้อมในการรับมือกับปริมาณน้ำที่ทางเขื่อนจะปล่อยลงมาเราจะไปติดตามความพร้อมของชาวบ้านและสถานการณ์น้ำล่าสุดเหนือเขื่อนพระราม 6 กันค่ะ
หากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมเฉียบพลันในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะส่งผลให้ระดับน้ำในเขื่อนพระราม 6 แห่งนี้มีปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งหากระดับน้ำอยู่ที่ 800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ถือว่าเข้าขั้นวิกฤตค่ะ ทางเขื่อนเองจะต้องเร่งระบายน้ำโดยการยกบานพ้นน้ำเพื่อผันน้ำเข้าคลองต่างๆ ซึ่งถือเป็นมาตรการที่จะบรรเทาความเดือดร้อนไม่ให้น้ำเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ตำบลท่าเจ้าสนุก อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บริเวณท้ายเขื่อนพระราม 6 ซึ่งอาจได้รับผลกระทบจากการผันน้ำที่ทำให้น้ำจากเขื่อนไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ในวังดาวกระจ่าง ชาวบ้านหมู่ 2 ยังคงเก็บเรือไม้เก่าๆสภาพผุพัง ที่มีแกลลอนน้ำมันผูกติดไว้ใต้ท้องเรือ เพื่อประคองให้เรือสามารถลอยน้ำได้ไว้ใต้ถุนบ้าน แม้สภาพเรือจะไม่สามารถใช้หาปลาหรือสัญจรทางน้ำได้แต่เหตุที่ในวังยังคงเก็บเรือเอาไว้ เพราะต้องการนำเรือออกมาใช้ยามจำเป็น เมื่อเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วม
เรือใช้ไม่ได้เลยเพราะพังหมด ก็คือว่ามันตอนนี้มันพังหมดเลย
ค่ะ
ก็คือว่าต้องทำแบบทำแพแบบเก่าอะ
จะซ่อมแซมไหมคะพี่เรือที่เรามีอยู่เนี่ยลำเนี้ย
ลากเข้าลากออก มันซ่อมไม่ไหว
ไม่ใช่เพียงสภาพเรือที่เก่าผุพังเท่านั้น แม้แต่สภาพบ้านที่อยู่อาศัยของนายวังและครอบครัว ยังเสียการทรงตัว โครงสร้างของหลังบ้านเริ่มลาดเอียงลงอย่างเห็นได้ชัด มีเพียงท่อนคอนกรีตขนาดเล็ก คอยค้ำยัน ไม่ให้บ้านพังทลายลงมา ซึ่งเหตุที่สภาพบ้านเป็นเช่นนี้ ก็เป็นผลพวงมาจากสถานการณ์น้ำท่วม เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ส่วนเหตุที่ไม่สามารถซ่อมแซมบ้านได้ เพราะไม่มีเงินเพียงพอ เพราะการลงเสาเข็มบ้านใหม่ทั้งหลังมีราคาสูงมาก ประกอบกับเงินที่ภาครัฐช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมแค่รายละ 5,000 บาท ไม่เพียงพอที่จะซ่อมแซมบ้านแม้แต่แค่เล็กน้อยเท่านั้น
คือว่าบ้าน สุดน่ะ สุด แถบหลังสุดแถบนู้นน่ะสุดหมดเลย
คือทรุดลง
เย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 ลงมาอย่างเงี้ยเยเสาเยเลย
อาศัยอยู่ได้ไหมคะพี่
ก็ยังพออาศัยอยู่
เราไม่กลัวว่าบ้านจะพังขึ้นมาเหรอคะพี่
เขาจะพังก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะพังก็ต้องพัง
ค่ะ
เขาให้มาแค่5,000
เพียงพอไหมคะพี่
งวดซ่อมมันซ่อมแซมบ้านจริงๆมันไม่พอหรอก
ในขณะที่ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงที่พอจะมีฐานะอยู่บ้างได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนใหม่ทั้งการทาสีและปูพื้นกระเบื้องพร้อมกับเตรียมแผนรับมือน้ำท่วมไว้บ้างแล้วตั้งแต่เริ่มทยอยซื้ออิฐบล็อกเพื่อนำมาทำเป็นแนวกั้นน้ำไม่ให้น้ำเข้าท่วมบ้าน
ชาวบ้านแถวนี้ก็จะไปหาอิฐบล็อกอะค่ะ จะมากั้นบ้านกันนะคะ กั้นไม่ให้น้ำเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่ามันไม่พ้นหรอกถ้าสมมุติว่าน้ำมาจริงๆอะนะคะ เพราะว่ารู้สึกน้ำเหนือตอนนี้มันเยอะแต่ก็ไม่ทราบว่าจะมาถึงที่นี่หรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่อยากให้มา <chuckles> เพราะว่าชาวบ้านจะเดือดร้อนกันเยอะค่ะก็ได้แต่ว่าซื้อเตรียมอิฐอะไรมาหนุนของให้พ้นน้ำเพื่อไม่ให้เสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นายนิรันดร์ มะคำไก่ผู้อำนวยการสำนักชลประทานป่าสักใต้หรือเขื่อนพระราม 6 ยอมรับว่าปัจจัยที่อาจจะทำให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมเฉียบพลันเหมือนปีที่ผ่านมาคือสภาพดินฟ้าอากาศและพายุที่จะพัดเข้าประเทศไทยซึ่งอาจจะส่งผลให้น้ำเขื่อนจากป่าสักชลสิทธิ์ตอนเหนือและเขื่อนเจ้าพระยาไหลลงสู่เขื่อนพระราม 6 ในปริมาณที่มากกว่า 1,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยช่วงที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือปลายเดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคมเนื่องจากเป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูง
จะมารุนแรงหรือจะมีผลจริงๆก็ต้องตุลาอย่างที่เราเคยประสบกันเมื่อปี 53 ณ ช่วงนั้นคือน้ำทะเลหนุน ถ้าน้ำเหนือมันหลากมาเนี่ยมีผลกระทบแน่ๆทั้งลุ่มน้ำป่าสักและลุ่มเจ้าพระยา ภายข้างหน้าใช่ไหมมันขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศเช่นไต้ฝุ่นเข้าลูกใหญ่ๆเข้ามาเลย ลำเลียงเข้ามาเลยลูกที่หนึ่งยังไม่คลายดีลูกที่สองเติมเข้ามาลูกที่สามซ้ำขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นน้ำหลากน้ำท่าเนี่ยมันต้องในลุ่มน้ำทุกลุ่มน้ำมันต้องเยอะอยู่แล้วก็น่ะก็จะเจอภาวะการน้ำล้นตลิ่ง ต้องเจอแน่ๆนะครับ
อย่างไรก็ตามทางกรมชลประทานได้วางมาตรการป้องกันและรับมือน้ำท่วมไว้ 3 ขั้นตอนคือเตือนภัยทั้งลุ่มน้ำเจ้าพระยาและลุ่มแม่น้ำป่าสักทำแนวป้องกันน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำล้นข้ามคันกั้นน้ำและมาตรการสุดท้ายคือลดการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โดยผันน้ำไปยังลุ่มน้ำภาคตะวันออกได้แม่น้ำบางประกงและจังหวัดนครนายก นิสิตเฮงประสูติถ่ายภาพสุภาวดีหมื่นเจริญรายงาน